หวัดดีค่ะพี่น้อง เฮาอาจสิหวัดดีแบบบ่เห็นหน้ากันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่บ่เป็นหยัง ถือว่าได้ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิขึ้นไปยามผู้เพิ่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิไปยามเพิ่นจักหน่อยว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใด มื้อนี้พาออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะเนาะ เฮาบ่ได้ถ่ายอยู่ในไฮ่ของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ออกมาถ่ายข้างนอก ตัดกล้วยได้เครือหนึ่งเนาะค่ะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว สิเอาไปฝากเพิ่นจักหน่อย ไปยามเพิ่นก็ต้องมีของฝากของต้อนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ เริ่มต้นจากตรงนี้ละค่ะเนี่ย มันทางเหลียวเห็นไกลแหน่จักหน่อยเนาะ มือหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งสิถ่ายวิดีโอเด้อบัดทีนี้ โทรศัพท์สิหลุดมือบ่เนาะเนาะ พู้นเหลียวขึ้นไปทางโน้นนั่นพุ้นนะคะ เดี๋ยวก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหาลาว ลาวเลี้ยงแพะ แล้วก็ปลูกม่อนเลี้ยงไหม เดี๋ยวสิไปขึ้นไปเบิ่งโตไหมนำเพิ่นมื้อนี้ เป็นตาเลี้ยงนำเพิ่นบ่ มื้อนี้ถือว่าเฮาพามาเที่ยวในไฮ่เพื่อนบ้านกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ทันได้ขึ้นไปไฮ่เพิ่นดอก อยู่ข้างๆ เตาถ่านชาวบ้านอยู่ เดี๋ยวสิขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเทิงพู้นเนาะค่ะเนาะ หวังว่าโทรศัพท์คงไม่หลุดมือนะจ๊ะ บรรยากาศก็ธรรมชาติค่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนอก มาละมื้อนี้ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ข้างหนึ่งก็ไปข้างหนึ่งได้บ่เนาะ ป่ะทีนี้ คงสิได้อยู่เนาะ อย่าพาข่อยล้มเด้อ ทางก็ขึ้นเขาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ขึ้นเขาไปหน่อยนึง ไปค่อยๆ ไป ทางมันบ่ค่อยดีปานใด <laughs> มาผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ผู้เดียว ค่อยๆ ไป มันอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ โอ้ย รถเพิ่นก็ได้ ขี่กันยากๆ กันนี่ ผ่านป่ามันเขาเจ้าไปแล้ว สิขึ้นเทิงโน้นเด้อบัดนี้ ฮอดป่าม่อนเพิ่นแล้ว เอา บ่แม่นหมวกหลุดหัวไปอันนึงบ่เนาะบัดนี้ อ๋อ ยังอยู่ จั่งใดสิขึ้นทางโน้นสิเห็นแห่ได้เนาะบัดนี้ มันหลายซอย หลายซอยหลายทางไปเนาะค่ะเนาะ นี่ละแม่นหม่องนี่ละ ฮอดป่าม่อนเขาเจ้าแล้ว ไปเลย ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม อ้าว มันบ่แม่นทางขึ้นตัวนี้แหม โอ้ย ข่อยกลับลำรถก่อนเด้อบัดทีนี้ ตายซื่อๆ บัดนี้ หลงทาง หลงทางพี่น้อง ถอยรถก่อน โอ้ย คลิปอาจสิขาดๆ หายๆ เนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ กลับลำรถก่อน หลงทาง หลงทาง มันต้องไปขึ้นทางพุ้น ทางก็แคบๆ อะที่นี่ โอ้ย บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พามาเที่ยวหลงทางขึ้นไฮ่เขาเจ้าเหรอเด้อบัดทีนี้ อ่ะ เอาไม้ตั้งต้นไม้ อ่ะ ไปทางพุ้น เออ ไปไหมมอเตอร์ไซค์ หลงทางขึ้นได้จังใดเนี่ย เออ มันต้องขึ้นทางนี้บ่ได้เนี่ย ไป โอ้ หลงทางขึ้นคักแน่ตัวนี้ ทางก็ยากๆ จักหน่อยเด้อค่ะนะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย มันแม่นพุ้นน่ะ ขึ้นไปทางพุ้นน่ะ หม่องนี้เพิ่นตัดม่อนแล้ว ตัดเพื่อให้มันแตกเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้มันแตกจะได้ขึ้นใบใหม่ เก็บไปให้ม่อนกิน โอ้ย ทางขี้หิน อันนี้ฝั่งนี้เป็นป่าบักขามเพิ่น ฝั่งนี้เป็นป่าม่อน บักขามส้มหน่วยกระป๋องกระแปงก็คือสิบ่ได้ผลเท่าใดดอกเนาะค่ะเนาะ ขึ้นโน่นขี้หินแห่เด้อเด้อบัดนี้ อาจจะขี่ยากไปจักหน่อยนะคะเนาะ เบิ่งทางขึ้นรถแบบ โอ้ย กองสั่นแล้วเด้อบัดนี้ ขึ้นลงงอนหอนลงหอนเพิ่นแล้ว โอ้ย โอ้ย ขี่ยาก ขี่ยาก ขอจอดมอเตอร์ไซค์หม่องนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เออ จอดหม่องนี้แล้วมันขี่ยาก ภาพอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ บ่ว่ากันเนาะ เฮาขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายเนาะค่ะ อันนี้โรงใหม่เพิ่น เพิ่นสิตั้งโรงใหม่ แสดงว่ากิจการไปได้ดี ตั้งเป็นโรงที่สอง อ้าว หมวกข่อยหายอันนึงเด้อ บัดทีนี้ปลิวไปแล้วมั้ง ฮอดแล้ว ยกเครือกล้วยก่อน ฝากเพื่อนบ้านไปละ พุ้นน่ะบ้านเพิ่น เพิ่นอยู่แบบธรรมชาติหลายเด้อค่ะเนาะ หลายคนอาจสิอิจฉาว่า โอ้โห อยากมีบ้านอย่างนี้สักหลังหนึ่ง อยู่แบบธรรมชาติค่ะ อากาศดี พุ้นน่ะ อ้อมๆ ลงไปโลด ขึ้นมาเทิงเขาหน่อยหนึ่ง โนนขี้หินแห่ แต่เป็นตาอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่แบบโดดๆ ผีหลอกไม่ต้องกลัวนะคะ สบายมาก ไปเบิ่งเจ้าของบ้านเพิ่นก่อน เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ไสเนาะค่ะนี่ อยู่ไสเนาะบัดนี้ อยู่ลงทางพุ้นติบัดนี้ อ้อมไปก่อน มาถึงบ้านแล้ว แบ่ฮ้องอยู่เทิงคอกพุ้นเด้อค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยไปอยู่มื้อนี้ ยายนุ้ย สวัสดีค่ะ มาแล้วหนึ่งคลิป
อากาศร้อน อากาศร้อน
อากาศร้อน <laughs> เพิ่นพ่นน้ำให้ไหมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ้า เอากล้วยมาฝาก เอากล้วยมาฝาก โอ้ย สัวสิย่างขึ้นมาฮอดได้ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> อ๋อ เลี้ยงไหมมันต้องพ่น
มัน อากาศมันมีความชื้น
น้ำธรรมดาติ
เออ น้ำธรรมดาล่ะ แต่ว่าน้ำอันนี้มันพอดีมันมีน้ำคลอรีนอยู่ในถังก็เลยพ่น
อ๋อ โอ้ย ต้องพ่นจังซี่ตลอด
ถ้ามันร้อน
มันคือมีกลิ่นยาไปหน่อย
คลอรีน
อ๋อ กลิ่นคลอรีน
คลอรีนฆ่าเชื้อ
มาเบิ่งพี่หนุ่ยเพิ่นเลี้ยงไหมเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเพิ่นมื้อนี้มายามเพิ่น
พ่นให้ผ้ามัน
เออ เปียกให้ ถือโอกาสมายามเพื่อนบ้าน
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนต้องค่อยพ่น
พ่นน้ำให้ผ้ามันเปียก พอได้ความชื้นจักหน่อย
เออ พุ้นน่ะ โรงไหมเพิ่น เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งโตไหมเนาะค่ะเนาะ ว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด เป็นตาเลี้ยงบ่ คือมันสิเป็นตาย้าน อ๋อ เพิ่นเฮ็ดมุ้งให้มัน บ่ให้แมง บ่ให้ตัวอีหยังเข้าไปไต่ บ่ให้รบกวนได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ เอา เอื้อยหนุ่ยก็เอาผ้าอันนี้ใส่นำอยู่ติ ก่อนเอาใส่ผ้าลี่แล้วก็ใส่ผ้าข้างนอกได้ติ
กันแดดซื่อๆ
อ๋อ ใส่กันแดดซื่อ
บังแดด แดดมันส่อง
อ๋อ เพิ่นว่าบังแดดว่าซั่นเนาะค่ะ
บังแดด บังแสงแดด มันแดดแฮง มันร้อน
เออ เสียงเอื้อยเพิ่นอาจสิเบาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะนะ เพราะเฮาบ่มีไมค์ตัวที่สอง เฮาแค่เอาใส่โทรศัพท์เครื่องเดียว พุ้นน่ะ ผ้าอันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังเนี่ย
ผ้านี่ไว้ห่อ ยามเวลามันเข้าจอ
โอ้ เพิ่นว่าเอาไว้ห่อยามเวลามันเข้าจอ
ให้มันยามมันหนาว
อ๋อ เออ ย้านไหมหนาว <laughs> ย้านไหมหนาว เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งโตมันเนาะค่ะเนาะ ว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด เป็นตาทอดบ่ ไปเบิ่ง
น้อยอยู่ หมดแต่ไว้สอง
หาก็ไว้สอง เอา หาก็เอามาลงคือได้ไว้สองแล้ว
ก็เขาเอามาให้ไว้สอง เขาเอาลงให้มื้อเช้านี่
เด้ อ๋อ เขาเลี้ยงมาก่อนแล้วซั่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งตัวไหมก่อน
ตัวน้อยๆ ตื่นแล้วนี่
ห้วย
เจียแล้วนี่
มันอาจสิมืดนิดจักหน่อยนะคะเนาะ แต่ว่าแสงอาจสิบ่พอ แต่ใส่เฉพาะแสงในโทรศัพท์ เบิ่งตัวมันเป็นตัวจั่งใด อุ๊ย
ตื่นแล้ว
มันตื่นแล้ว คันมันหลับมันสิเป็นจั่งใด
มันก็เงียบกิ๊บ
มันสิบ่ดิ้นบ่หยังเลยติ
นะ
ฮะ
เนี่ยมันจะนอนเงียบจังซี้ เนี่ยมันเริ่มตื่นแล้วเนี่ย ถอยหนู
อ๋อ
ตื่นนั่น 50 เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ซุมนอนก็นอนอยู่
นี่ติกล่องหนึงได้ประมาณนี้ติ
อันนี้เครื่องกล่อง
เครื่องกล่อง ถ้ากล่องหนึงมันเครื่องกล่อง
ก็ได้สองห่อล่ะ
ก็ได้สองห่อ เครื่องกล่อง 250 ติ
เนี่ยเครื่องกล่องสอง
<laughs> บ่ใช่ว่ากล่องละ 500 แหม
นี่ล่ะเครื่องกล่องอะไร 500
อ๋อ เครื่องกล่อง 500
ค่า กล่องหนึ่ง ค่าเขาขนส่งค่านั่นเขานำหั่นนะ ค่าเขาเอามาให้
อ๋อ เฮากล่องหนึงมันก็ต้อง 1,000
เออ กล่องหนึ่งก็เป็นพัน
อ๋อ ที่เลี้ยงแล้วก็ได้เต็มเนี่ย
เนี่ยเครื่องกล่องเต็มเนี่ยหมดเนี่ย สามชั้นเนี่ย
อ๋อ อันนี้เพิ่นหาก็เอามาลงเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้เป็นตุ่ม
บ่ทันได้กิน
บ่ทันได้เข้าดักแด้ให้ บ่ทันได้เอาม่อนให้
บ่ทันได้กิน เออ จักคาบอยู่
พามาเบิ่งตัวโยเยโยเยจังหน่อยนะคะเนาะ บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ แต่ว่า
มันเป็นตาย้านดอก กับผู้บ่ย้าน
เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ดิ้นกระดึบกระดึบ
มันตื่นแล้ว
ตัวหม่อนไหมนะคะ ตัวหม่อนตัวไหม เลี้ยง เฮาบ่ได้ฆ่ามันดอกค่ะนะ เฮาเอาฟักส่งโรงงานเขาเลย ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ค่ะ เพราะบางคนอาจสิย้านบาปเนาะ เฮาก็
เฮาบ่ได้ฆ่า เฮาเลี้ยงเขาอ้วน
เลี้ยงให้อ้วน
น้ำหนักแล้วเฮาก็ขาย แล้วแต่เขาจะไปเฮ็ดหยัง
เฮาได้บุญอีกต่างหาก แต่คนอื่นเอาไปได้บาปก็ซ่างหัวมันเนาะ <laughs> ว่าเห็นแก่ตัวไปบ่นี่ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น เออ ถือว่าเป็นการประกอบอาชีพนะคะ ไม่เป็นไร
เฮาบ่ได้ต้มเขา บ่ได้สาว
เฮาบ่ได้ต้มได้สาว อุ้ย กระดึบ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 
นี่ล่ะ มันก็อยู่จังซี่ล่ะ เฮาวางใบหม่อนไป มันก็กินอยู่นี่เลย มันสิบ่ขยับเขยื้อนไปไส มันสิบ่ไต่ เดี๋ยวอีก 2 มื้อมาเบิ่ง มันก็สิใหญ่กว่านี้ขึ้นไป
เออ อีก 2 มื้อ มันคือใหญ่ไวปานนั้นติ
เอ้ย ก็ไวแหละเนาะ อีก 2 มื้อมันสิใหญ่ขึ้นไปอีก
เอาล่ะ
มันบ่มาตรฐาน มันลงหลังเฮือนซื่อๆ เฮ็ดพอได้เลี้ยง
เออ ถือว่าขนาดบ่มาตรฐานเนี่ยนะคะ พี่น้องก็ยังแบบ อื้อหือ
พอได้เลี้ยง
เออ เอาละค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งตัวหนอนตอนเพิ่นเอาลงใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต่อไปเลี้ยงไปแล้วมันสิได้ประมาณใด มันสิโตใหญ่ส่ำใดจังใด เดี๋ยวเฮามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถือว่ามาเที่ยว พามาเที่ยวเบิ่งหม่อนไหมเพื่อนบ้าน เอาละค่ะ คลิปนี้ย่านมันยาวไปเนาะ ก็จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายอีกคลิปที่สองต่อจากพู้นคอกแพะคอกแบ้เพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะ สิได้เห็นวิวข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ